โดโมโดโม สวัสดีครับ มากินข้าว มื้อนี้ก็อาหารเย็นคนป่วยครับ ราเมงแสนอร่อยมื้อนี้ก็ได้เฮ็ด ราเมงนะครับ วิสกี้อยากกิน ราเมงมาสั่นเอาจัดการเลยครับพอเลิกงานมา มื้อนี้พ่อรับหน้าที่เฮ็ดกับข้าวครับ ข้าวแลง ต้มราเมงนะครับ โอเคก็ซื้อมาแล้วนะครับเตรียมอุปกรณ์น้ำซุปแล้วก็ใส่เนื้อใส่ ไอ้หยังหน่อไม้บ่ก็ตามนี้แหละครับตามที่เขาเขียนบอกในแผ่นนี่แหละก็ต้มน้ำต้มเอ้ยต้มเส้น ต้มเส้นแล้วก็ต้มน้ำครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอย่างรวดเร็วครับน้ำเดือดแล้วก็ เทลงถ้วยเลย ก็ถือว่ารสชาตินี่แซ่บอยู่ครับวิสกี้บอกว่าอร่อยมากแต่อิ่มแล้วครับกินไม่หมดครับ ฮ่า ไปกินลูกอย่าได้หายป่วยหายไข้ กัมโรวิสกี้ อาการหนัก
อันไหนนะของมา
<laughs>